ผจญหมูป่าสมิง ประพันธ์โดยพฤษภา ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ทางแถบเทือกเขาบรรทัดของภาคใต้ ซึ่งก่อนอื่นต้องขอเท้าความประวัติของอดีตพรานฝีมือฉกาจที่มีนามว่าพรานศิลป์ให้ฟังแบบคร่าวๆเสียก่อน พรานศิลป์ตอนนั้นอยู่ในวัย สี่สิบห้า ใบหน้าคมคล้าม รูปร่างสันทัด บุคลิกคล่องแคล่ว และชำนาญในการเดินป่าดงพงไพรเป็นอย่างมาก นอกจากทำอาชีพล่าสัตว์ ก็ยังรับจ้างนำทาง ทั้งยังถือเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า อย่างหาตัวจับได้ยากคนหนึ่ง เขาไม่เคยเกรงกลัวต่อสัตว์ร้าย หรือภูตผีในดงป่า ส่วนบ้านของพรานศิลป์จะอยู่ติดกับทางเข้าป่าดงดิบ ซึ่งสมัยที่เขาคงยังออกล่าสัตว์ ไอ้ที่เห็นและรับรู้มาโดยตลอด ก็คงจะหนีไม่พ้น พวกลักลอบตัดไม้ทำลายป่า คนพวกนั้นไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย และไม่ยำเกรงต่ออิทธิฤทธิ์ของเจ้าป่าเจ้าเขา แต่ก็แปลกที่ยังมีชีวิตเหลือรอดมาทุกครั้งไป ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นกับพรานศิลป์ มันก็เป็นช่วงที่เขากำลังรุ่งโรจน์ในอาชีพนี้ เขามีลูกหาบที่เข้าป่าไปด้วยกันทั้งหมดสองคน ทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน คนพี่ชื่อเจ้าไก่ ส่วนคนน้องชื่อเจ้าต๊อก ผู้พี่เป็นคนขยัน และเข้ามาเป็นลูกหาบเพื่อหาประสบการณ์ไปในตัว จึงมักจะถามเอาความรู้จากพรานศิลป์อยู่เป็นประจำ ส่วนผู้น้องหนักไม่เอาเบาถึงจะสู้ อาจดูแข็งแรงสมบุกสมบันกว่าผู้พี่ก็จริง แต่ไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่นัก อีกทั้งยังเป็นคนขี้กลัวอีกด้วย จนกระทั่งล่วงเลยเข้าสู่วันที่พรานศิลป์ได้นัดหมายให้สองลูกหาบมารวมตัวที่บ้านของเขา ครั้งนี้เขาหมายที่จะเข้าไปล่าหมูป่าโดยเฉพาะ พวกเอ็งเร็วๆเข้าสิวะ แล้วทำไมวันนี้ถึงได้มาช้ากันนัก พรานศิลป์ถามอย่างไม่สบอารมณ์ ผมขอโทษครับพราน วันนี้พ่อป่วย ผมจึงขอยาจีนจากอีกบ้านมาให้แม่ต้มสมุนไพรเตรียมไว้ให้พ่อ เจ้าไก่ตอบอย่างรู้งาน เพื่อขอความเห็นใจจากคนเป็นนายจ้าง ในขณะเดียวกันนั้น เจ้าต๊อกน้องชายก็ยกมือไหว้พรานนายจ้าง ตามพี่ชายด้วยอีกคน เอาเถอะเอาเถอะ เหตุสุดวิสัย ครั้งนี้ข้าจะถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาไม่ตรงเวลา แล้วข้าก็ชอบนัก ที่พวกเอ็งเป็นเด็กกตัญญู นี่ถ้าลูกของข้าได้สักครึ่งของพวกเอ็งก็คงจะดี คำตอบของพรานศิลป์แฝงไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวเหลือจะกล่าว เพราะแกฝังใจเรื่องลูกชายไม่เอาไหน ตายจากไปตั้งแต่กลางปีที่แล้ว ลูกชายคนเดียวที่หวังพึ่ง เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ก็ดันเอาเที่ยวเตร็ดเตร่ กระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ดวงถึงคราด ถูกคู่อริจากไหนไม่รู้ ใช้มีดเชือดคอจนสิ้นลมหายใจ แล้วนำร่างไปทิ้งไว้ที่ทางเข้าป่า ลูกชายของเขาไม่มีโอกาสที่แม้แต่จะได้ทดแทนคุณบุพการี ดวงตาของพรานศิลป์แดงก่ำ หลังจากพูดถึงความหลัง เขาหวังจะสั่งสอนลูกหาบทั้งสอง ให้รีบทดแทนคุณผู้มีพระคุณ เพราะทุกคนต่างก็รู้เพียงวันเกิด แต่ไม่มีใครรู้วันตาย แล้วนี่พวกเอ็งอย่าลืมเอาตะกรุดที่ข้าให้ เอาเข้าป่าไปด้วยล่ะ นอกจากนี้พรานยังกำชับเรื่องตะกรุดที่ตั้งใจปลุกเสกยกให้ลูกหาบทั้งสอง เพื่อให้ไว้ป้องกันตัว เวลาเจอสิ่งชั่วร้ายข้างในป่า เพราะดงป่าที่กำลังจะไป นอกเหนือจากสัตว์ป่าที่ชุกชุมแล้ว เหล่าคนเป็นพรานต่างคาดไม่ถึง ก็บรรดาสารพัดภูตผีในป่า เพราะหากใครเข้ามา ก็ต้องจ้องประจันหน้าด้วยกันทั้งนั้น ผีป่าสามารถจำแลงแปลงกายออกมาหลอกได้สารพัดรูปแบบ อย่างไรเสีย ต้องมีของดีคุ้มครองป้องภัย ระหว่างที่ทั้งสามคนเดินลัดเลาะไปตามแนวป่า ยิ่งเดินไปลึกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบกับต้นไม้น้อยใหญ่ ที่เรียงรายหนาแน่นถนัดตา ไม่ว่าจะต้นมะค่าโมง กระบก หรือตะแบก นั้นต่างรายล้อมอยู่ทั่วบริเวณผืนป่าในช่วงต้นฤดู ก็ยังพอได้เห็นแสงแดดลอดช่องลงมารำไรอยู่บ้าง ทั้งนี้ก็คงเพราะช้างโขงใหญ่เป็นตัวเปิดป่า ทำให้เหล่านายพราน รวมถึงให้สัตว์น้อยใหญ่หากินตามหลังมาได้ง่ายด้วยเช่นกัน เจ้าไก่และเจ้าต๊อกต่างย่ำเท้าด้วยความระมัดระวัง เดินลัดเลาะตามกันออกไปในทางสันเขา เร่งฝีเท้าตามพรานผู้ชำนาญการไปทุกย่างก้าว จนกระทั่งมาถึงครึ่งทาง ระหว่างนั้นพรานศิลป์ที่ถือเป็นผู้แกะรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่างๆได้อย่างแม่นยำ มือหยาบกร้านที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดปูดโปน พลางก็ชี้ให้ดูร่องรอยของสัตว์น้อยใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าของเก้งกวาง หรือแม้แต่กระทิงฝูงใหญ่ ที่เพิ่งจะผ่านไปไม่นาน ก่อนที่คนทั้งสามจะผ่านมายังจุดนี้ได้ นั่นก็คือกระทิงเด็กสองตัว ที่ดูท่าจะหลงฝูง พรานศิลป์เอาแต่เฝ้ามอง ยังไม่คิดส่งกระสุนเข้าไปยังร่างของพวกมัน เหตุเพราะต้องการไว้ชีวิตกระทิงเด็กให้ได้มีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตกับพ่อแม่ของมัน และเมื่อใกล้ที่จะมาถึงจุด ที่ต้องซุ่มล่าหมูป่า นั่นก็นับเป็นจุดวัดใจอีกอย่าง เนื่องจากจะต้องข้ามผ่านดงเสืออยู่ ก่อนที่จะฝ่าไปถึงจุดล่าหมูป่าได้ บริเวณนี้มีทั้งเสือตัวเป็นๆ และเหล่าเสือสมิงที่ฤทธิเดชไม่แพ้หมูป่าสมิงเลย เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่ง จู่ๆ พรานศิลป์ก็สั่งให้สองลูกหาบเข้ามาประชิดตัวของเขาไว้ จากนั้นได้หยิบเอาผงแร่ธาตุในย่ามขึ้นมา แร่ธาตุที่ว่าก็คือแร่ชนิดเดียวกับที่คนในยุคนี้เอามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเหล็กไหล จากนั้นพรานจึงได้ไล่คาถาบทหนึ่ง เป่าพรวดลงไปบนแร่นั้น เพื่อเป็นการพรางตนจากเหล่าเสือทุกชนิด อาคมดังกล่าวจะมีฤทธิ์อยู่ได้แค่เพียงสามนาทีเท่านั้น หากเลยเวลาที่ว่านั้นไปแล้ว การจะกลับมาใช้อาคมดังกล่าวได้อีก คงต้องรอให้ผ่านพ้นไปอีกสามชั่วโมงเสียก่อน แม้จะเสี่ยงตายเพียงใด แต่เขาก็ใช้วิชานี้แล้วรอดปลอดภัยมาโดยตลอด ฉ- ฉันกลัวนะพี่ไก เราไปทางอื่นไม่ได้หรือ พานศิลป์ เจ้าต๊อกเริ่มหวั่นสีหน้าแววตาแสดงออกมาอย่างชัดเจน มากับพานศิลป์เอ็งจะกลัวอะไรวะ พรานศิลป์พูดด้วยความขึงขัง ทำให้คนที่เป็นพี่อย่างเจ้าไก่ต้องหันมาปลอบน้องชาย เรามากับพานศิลป์ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้ต๊อกตามพี่มาเร็วเข้า จากนั้นคนเป็นพี่ก็ได้เดินนำหน้าน้องชายมาก่อน ในขณะที่คนเป็นน้องย่างก้าวมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แต่จำยอมอย่างเสียไม่ได้ จนสุดท้ายทั้งสามสามารถข้ามผ่านดงเสืออยู่มาได้ โดยที่ไม่พบเจอเจ้าลายพาดกร แต่ก่อนจะถึงจุดที่พรานต้องไปวางกับดักและซุ่มยิงหมูป่า ไก่กับต๊อกที่เริ่มแขนขาอ่อนล้า รีบรุดนั่งอย่างหมดสภาพ อยู่ที่หลังต้นมะค่าโมงที่มีขนาดใหญ่ถึงสี่คนโอบ ด้านพรานสิงห์เขาเร่งสร้างกับดักไว้ ระหว่างนั้นจึงรีบเดินกลับมาซุ่มอยู่ที่เดียวกัน เฝ้ารอเหยื่อออกมา แต่เมื่อเวลาผ่านไป นานสองนานกลับยังไร้วี่แวว เป็นไปได้ยังไงกันครับพราน ครั้งก่อนที่มา เรามาแค่แป๊บเดียวเอง เจ้าไก่ถามออกมาอย่างสงสัย ก่อนที่จะปรากฏเป็นเสียงฝีเท้าดังหงุดหงุดตรงปีเข้ามาทางเบื้องหลัง นาทีนั้นพรานศิลป์รู้ได้ทันทีว่าจะต้องเป็นฝีเท้าของหมูป่า แล้วก็จริงตามที่คาดไว้ โน่น ไอ้โทนมาโน่น พรานศิลป์สบถออกมาด้วยน้ำเสียงอันแหบพร่า แววตาของแกดุดันแต่เป็นประกาย บ่งบอกเป็นในว่าวันนี้จะต้องได้หมูป่ากลับไปมากโข พรานไม่รีรอ ยกปลายกระบอกปืนไรเฟิลส่งกระสุนเข้าไปร่างของเหล่าหมูป่าได้อย่างทันควัน จนพวกมันตายตกไปตามกัน บ้างก็ติดกับดักที่วางไว้ ส่งเสียงร้องทุรนทุราย จนพรานต้องช่วยให้สิ้นใจเร็วขึ้น เสียงหมูป่าที่นับได้เป็นสิบตัว ต่างแผดเสียงร้องสุดทรมาน ก่อนจะสิ้นใจ มันเป็นเสียงที่หดหู่ที่สุด เท่าที่ทั้งสามเคยได้ยินมา แต่ทว่ายังมีหมูป่าที่เหลือรอดหนีไปได้อีกหลายตัว พรานศิลป์หยุดส่งกระสุนเข้าร่างตัวที่เหลือรอด เพราะคิดว่าครั้งนี้ได้มากพอที่จะแบกกลับกันออกไปแล้ว อีกอย่างมันไม่ใช่วิธีที่ดีเลย ที่จะปล่อยให้อะไรในป่ารู้ว่า มีพวกบุกรุกพวกของมันอยู่ตรงจุดไหน พอเสร็จสิ้นภารกิจ ทั้งสองต่างก็เข้าทำหน้าที่เก็บซากหมูป่า เร่งมัดเร่งแบก ด้วยกลัวว่าจะเจอเจ้าลายพาดก่อนออกมาล่าพวกเขาแทน เร็วเข้า เราจะต้องรีบไปจากตรงนี้ ทำไมล่ะครับพราน ครั้งที่แล้วเราไม่เห็นต้องรีบเลย เจ้าต๊อกเอ่ยถามด้วยความสงสัย เอ็งรู้แค่ข้าได้กลิ่นอะไรที่มันผิดแปลกไปจากครั้งก่อนก็พอ เมื่อลูกหาบได้ฟังก็ต้องเก็บความสงสัยนี้เอาไว้ ในช่วงเวลาบ่ายคล้อย สองลูกหาบแบกหมูป่าตามหลังพรานศิลป์อย่างสมบุกสมบัน เขาเดินหาที่สร้างห้างอย่างกระฉับกระเฉง จนไปเจอกับห้างเดิมที่เคยสร้างทิ้งไว้ จึงใช้ห้างนี้เป็นที่พักค้าง เพื่อเก็บแรงเอาไว้กับอันตรายในคืนนี้ ที่คาดการเอาไว้ว่าจะมีบางอย่างมาเยือน ยามดึกสงัด พรานศิลป์ที่หลับไปก่อนหน้านั้นแล้ว ได้บอกให้ลูกหาบทั้งสองเป็นผู้เฝ้ายามก่อน เพื่อที่จะได้สับเปลี่ยนกับตนได้ เสียงจิ้งหรีดแข่งร้องกันระงม ท้องฟ้าเวลานี้มืดมิดทั่วทั้งป่า ลมหนาวพัดโชย พัดเอากลิ่นสาบของตัวอะไรสักอย่างมาด้วย กลิ่นเหม็นนั่นลอยปะทะเข้าที่จมูกของคนเฝ้ายาม ไก่และต๊อกหันหน้าเข้าหากัน ต่างก็ประสานสายตามองหน้ากันไปมา ด้วยคำถามในหัวมากมาย แต่ไม่กล้าแม้จะพูดปรึกษาหารืออะไร เพราะรู้แก่ใจว่าพรานเขาเป็นคนรู้สึกตัวไว และหากคืนนี้ต้องตื่นขึ้นมาก่อนเวลาที่ตกลงกันไว้ มีหวังคงโดนด่าหูชาเป็นแน่ แต่ด้วยความสงสัยทั้งสองจึงได้แต่หันหลังชนกัน เมื่อเสียงและกลิ่นเหมือนจะคุกคามมากเข้า ก็อดที่จะกระซิบถามกันไม่ได้ พี่ว่านั่นมันกลิ่นอะไร เจ้าต๊อกทำจมูกฟึดฟัด โธ่ เอ็งอย่าทักสิ พานก็เคยบอกไปแล้ว ประเดี๋ยวสิ่งนั้นจะตามเอามาได้ เจ้าไก่รีบเอ็ด เพราะรู้ว่าน้องเป็นคนปากไว แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว การทักเหมือนได้ผล เพราะจู่ๆก็ดันปรากฏเป็นเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่าง เดินฝ่าความมืดมาจากเบื้องหน้าของห้าง ต่อด้วยเสียงย่ำฝีเท้าไปทั่วทั้งห้าง ทั้งที่มองลงไปก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดแปลก แถมเสียงจิ้งหรีดที่เมื่อครู่แข่งกันร้อง ดันจับมือกันหยุดร้องไปเสียดื้อๆ สองพี่น้องจึงหันหาของเจ้าของเสียงและกลิ่น พอไม่เห็นเสียงต้นตอ เลยพากันนอนคว่ำหน้า แล้วสอดสายสายตาอันเฉียบคม ที่ดีเสียยิ่งกว่ามองอะไรในช่วงกลางวัน แต่แล้วดันมีบางอย่างทำให้เจ้าไก่ตกใจสะดุ้งตัวโหยง พรานศิลป์ที่นอนกอดกระบอกปืนไว้ตลอดเวลา รวงรู้ได้ถึงความไม่ชอบมาพากลที่กำลังมาเยือน จึงลืมตาขึ้น ดวงตาคู่คมไม่มีร่องรอยว่าเพิ่งตื่น มันเหมือนกับว่าเขารู้สึกตัวอยู่ตลอด ทั้งยามหลับและยามตื่น ช่วยด้วย ช่วยด้วยพรานศิลป์ นั่น นั่นมันหมูป่ายักษ์ มันอยู่โน่นครับ เจ้าต๊อกละล่ำละลักออกมาจนฟังแทบไม่ได้สับ ทำให้พรานศิลป์รีบมองลงไป ทุกคนบนห้าง รีบส่องไฟฉายไป มันใช่อย่างที่ต๊อกบอกจริงๆ เพราะเบื้องล่างที่ห่างออกไปกว่าสิบเมตร ได้ปรากฏเป็นหมูป่าขนาดมหึมา ตัวสีดำทะมึนยืนจังก้า ท้าทายคนบนห้าง พอเห็นอย่างนั้น ทั้งสามต่างตกตะลึง เพราะมันไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่ดันยกโขยงกันมาถึงสามตัว กลิ่นความชั่วร้ายคะคุ้งไปทั่วทั้งบริเวณ ทำให้รู้สึกถึงการมาเยือนที่ไม่ปกติ พรานศิลป์ยังคงรอดูเชิงของพวกมัน แท้ที่จริงเขาอยากพิสูจน์ว่า นี่คือหมูป่ายักษ์ทั่วไป หรือจะเป็นหมูป่าสมิงกันแน่ ทันทีที่คิดก็เหมือนว่าจะสิ้นสงสัย ไม่ต้องเสียเวลาไปพิสูจน์ เมื่อเสียงของมันดังออกมาท้าทายอำนาจอย่างน่าโมโห ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ข้ามานี่แล้ว กลัวข้าหรือพาน ไม่ต้องกลัวไป เพราะครั้งนี้พวกเอ็งจะต้องตายอยู่แล้ว เสียงนั้นเล็ดลอดออกจากลำคอของหมูป่าร่างโต เพียงไม่นานก็ได้ปรากฏเป็นเสียงของเจ้าต๊อกที่ทางเบื้องล่างตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วยพรานศิลป์ ช่วยช่วยฉันด้วยพี่ไก่ พรานศิลป์และเจ้าไก่ต่างก็ตกใจที่จู่ๆต๊อกดันไต่ลงจากห้าง แต่ไปตอนไหนไม่รู้ มารู้อีกทีก็ถูกสมุนของพวกมันอีกสองตัวคร่อมร่างเอาไว้แล้ว โธ่ น้องพี่ เอ็งลงไปได้อย่างไร เมื่อเห็นน้องชายตกอยู่ในอันตราย คนเป็นพี่ก็เริ่มขาดสติ อย่าเพิ่งกังวลไปเจ้าไก่ จงอย่าไปแสดงจุดอ่อนให้สมิงมันรู้ มิเช่นนั้น น้องเอ็งจะต้องตกเป็นเหยื่อของมันจริงๆ พรานศิลป์ตบบ่าเรียกขวัญเจ้าลูกหาบ ที่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานาน พางกระซิบที่ข้างหูไปว่า หมูป่าที่ค่อมร่างไอ้ต๊อกอยู่ จะไม่สามารถทำอันตรายใดได้ เมื่อเจ้าไก่ได้ฟังก็วางใจขึ้นมาบ้าง เขายังเชื่อว่าพรานจะรักษาชีวิตต๊อกไว้ได้ ไม่นานนัก พรานได้หยิบเอาลูกกระสุนขึ้นมาบริกรรมคาถา แล้วส่งมันเจาะเข้าไปยังร่างของหมูสมิง ที่ยืนท้าทายอำนาจได้อย่างทันควัน ทว่าร่างนั้นกลับไม่สะทกสะท้าน ถึงแม้จะระคายผิวมันไปบ้าง แต่ยังคงยืนจังก้า ตะคอกกลับมาอย่างก้องกังวาน มีดีแค่นี้เองหรือพาน สักพักจากร่างหมูป่าก็กลับกลายมาเป็นร่างของชายแก่ ลักษณะลำตัวสูงใหญ่ ดวงตาสีแดงฉาน ฉีกยิ้มส่งมา ทำให้เห็นเขี้ยวของหมูป่า งอกออกมาสุดสยดสยอง ไม่ใช่แค่คนบนห้างหรอกที่เห็น แต่เจ้าต๊อกที่โดนสมุนหมูป่าค่อมร่างอยู่ก็เห็นว่า ลูกพี่ของพวกมัน บัดนี้กลายสภาพเป็นชายแก่ไปเสียแล้ว อยากลองดีนักใช่ไหม จะไปดีๆ หรือจะให้ข้าทำลายดวงจิตของเอง เอาเลือกมา แววตาขึงขังของพรานศิลป์ปรากฏเด่นชัดว่าสู้ไม่ถอยเหมือนกัน เขาตะโกนลงไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ในขณะที่อีกฝ่ายดูไม่สะทกสะท้าน ทั้งยังท้าทายให้พรานลงมาตัวต่อตัวกับมัน ก็ลงมาสิวะ เมื่อพรานศิลป์ได้ฟังก็ไม่คิดเดินตามเกม เพราะล่วงรู้ว่านี่เป็นเพียงกุศโลบายของมัน หากลงไปสู้กับสมิงในตอนนี้คงมีแต่ตายกับตาย ในขณะที่เจ้าไก่ยังห่วงน้องชาย จึงใช้หน้าไม้หยิบเอาลูกดอกอาบยาพิษ เล็งไปเจาะยังกะโหลกศีรษะของสมิงอย่างแม่นยำ แต่ทว่ามันกลับไม่เป็นอะไรเลย นี่มันสมิง จะกำราบมันต้องเป็นอาวุธที่ลงด้วยอักขระอาคมเพียงอย่างเดียวนะไอ้ไก่ คราวนี้พรานศิลป์ก็ไม่ปราณี รีบร่ายคาถาบทล้มผีสมิงลงที่กระสุนนัดถัดไป พรานยิงเจาะไปตรงกะโหลกของมันอย่างจัง จากนั้นมันส่งเสียงเกรี้ยวกราดทุรนทุราย หลังจากนั้นเขาจึงหยิบดินโป่งอาคมขึ้นมาร่ายบทคาถาอื่นตาม พอร่ายจบก็ปั้นเป็นก้อนกลมก่อนที่จะโยนขึ้นเหนืออากาศ แล้วปล่อยให้ดินโป่งอาคมลอยละลิ้วไปกระแทกยังหน้าอกของมันเข้าอย่างจัง ด้วยคาถาอาคมบทนี้ทำให้ชายแก่ในร่างสมิง ถึงขั้นเขี้ยวหักงอหลุดออกจากปาก แล้วจึงกลายสภาพมาเป็นหมูป่าร่างมหึมาตามเดิม แต่ทว่าสองหมูป่าที่ค่อมร่างของเจ้าต๊อกอยู่ มันก็ได้สลายหายไปในพริบตา เจ้าต๊อกเห็นทางรอดพ้นจึงรีบไต่ขึ้นไปบนห้างอย่างทุลักทุเล ไอหมูสมิง เอ็งจะกลับไปในที่ที่เอ็งอยู่ดีๆ หรือจะให้ข้าทำลายดวงจิตของเอ็งเสียแต่ตอนนี้ พรานศิลป์พูดออกมาอย่างหยั่งเชิง เพราะรู้ดีว่าการทำลายดวงจิตของผู้กลายร่างเป็นหมูสมิงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต่อให้พรานผู้มีคาถาแก่กล้าแค่ไหน ก็เคยพ่ายให้พวกนี้มาแล้ว เพราะตอนเป็นคน มันผู้นั้นเล่นเอาวิชาของต่ำมามากมาย ดวงจิตของมันจึงร้ายกาจ เต็มไปด้วยอำนาจมืดบอด ตายไปเป็นหมูป่าสมิง การจะล้างโคตรของมันย่อมยากเย็นกว่าเสือสมิงเสียอีก หมูสมิงมันไม่ตอบ แต่กลับเดินจ้ำอ้าวมาในระยะที่ใกล้กับห้างมากกว่าเดิม พรานศิลป์ไม่ต่อความยาว รีบยกปืนกระบอกด้ามสั้นที่เหน็บเอวเอาไว้ออกมา พร้อมทั้งร่ายคาถาบทสั้น เป่าพรวดไปหนึ่งจบ แล้วจับปืนอย่างกระชับ ซัดเข้าที่ลำคอของมันในระยะเผาขน จนเลือดที่ลำคอของมันสาดกระเซ็นไปทั่ว ความเจ็บปวดของกระสุนลงอาคมบทสั้น ทำเอามันทุรนทุราย เหมือนโดนเผาไหม้ที่ในลำคอ มันถึงกับล้มตัวลง กายสภาพกลับมาเป็นชายแก่อีกครั้ง มันคุกเข่าลง เลือดสีแดงฉานไหลทะลักออกจากปากและลำคอ ดวงตาแปรเปลี่ยนจากแดงกลายเป็นดำ จากนั้นก็กำกำปั้นทุบลงดิน ด้วยพลังมหาศาลของมัน ทำให้ห้างที่พรานขัดไว้ สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น จนพรานศิลป์เองตะลึงให้กับความพิโรธของมันในครั้งนี้ วันนี้ข้าฝากเอาไว้ก่อน ครั้งหน้ามีของดีกว่านี้ อย่าลืมนึกถึงข้าก็แล้วกัน <laughs> หมูป่าสมิงตวาดออกมาด้วยดวงตาสุดเกรี้ยว แล้วจู่ๆร่างนั้นก็อันตรธานหายลับไป สร้างความหวาดผวายังไม่หายแก่ลูกหาบทั้งสองคน ส่วนพรานศิลป์ใจแข็งดั่งหินผา เขาไร้การตอบสนองกับความโกรธของมัน ไอ้ต๊อก เอ็งเป็นอะไรไหม เจ้าไก่เร่งถามความจากน้องชาย ต๊อกที่ตอนนี้เนื้อตัวเปื้อนดิน แถมยังนำกลิ่นสาบสางของหมูป่าขึ้นกลับมาบนห้าง จนคนบนห้างทำจมูกฟึดฟัดฉุนกึกไปด้วย ข้าเตือนไม่ฟัง บอกห้ามลงจากห้างจนกว่าจะสว่าง พานหันหน้ามาเอ็ดเจ้าต๊อกเข้าหนึ่งดอก แต่เจ้าต๊อกทำหน้าไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้ตัวเองไต่ลงจากห้างไปทำไม ผมไม่รู้เลยว่าไต่ลงจากห้างไปได้ยังไง มารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่ตะโกนเรียกให้พรานช่วยนี่แหละครับ เจ้าต๊อกยังคงจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อพรานและเจ้าไก่ได้ฟังก็รู้ทันทีว่า ต๊อกถูกสมิงเล่นงานได้ง่าย เพราะจิตใจอ่อนแอ แต่ที่รอดปลอดภัยจากหมูสมิงทำอะไรไม่ได้ เป็นเพราะวันนี้ต๊อกยอมสวมตะกรุดที่พรานศิลป์ให้ไว้ก่อนเข้ามาทำหน้าที่ลูกหาบ วันพรุ่งพวกเราต้องเร่งกลับออกจากป่าโดยเร็ว มิเช่นนั้นมันอาจจะกลับมาเล่นงานเราได้อีก คืนนี้ทั้งคืนจึงแทบไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหลับตา เนื่องจากหวาดผวากับเหตุการณ์ที่ประสบมา และยังคงหวั่นใจกลัวว่าบรรดาหมูป่าสมิงจะกลับมาเล่นงานพวกเขาให้ตายตกไปเป็นผีเฝ้าป่าก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องราวของผจญภัยหมูป่าสมิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง นารีเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ